ฮันน่า
Honda Freed แอร์หลัง 3 จอซะด้วย
เป็นออปชั่นที่โปรดปรานไปชมกันครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้มาอยู่กับ
ขอดูลิ้นนะ
อะไรวะ
โอ้
อ๋อกระดกลิ้น
เล่นซะ รัวเลยนะ
ทำไมอ่ะ ภาษาไทยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
อย่าง รอเรือก็ต้องเป็นรอเรือก็ต้องเป็นรอเรือ
อ่ะ แล้ว
รอริงก็ต้องเป็นรอริง
ลอลิงไม่กระดกลิ้น
อะไร กูตกภาษาไทยกูลืมขอโทษ
ไอ้เหี้ย
วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า
Honda Freed สีดำ
ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปปี 2014
ฮันน่า
อันแน่ ที่มันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันมี
3 จอแอร์หลังอันนี้
ใช่ครับข้างหน้าก็จะเหมือนเดิม
ครับผม
จะเป็นกันชน minor change ใช่ครับ
พร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียว
ใช่ครับพี่เอ็กซ์และคันนี้มาพร้อมกับล้อ
นะครับผม RE 30ครับรัดยาง60แน่นๆเลย
ใช่ครับแน่นๆ นุ่มๆ ฟิต
นุ่มๆ
แล้วเราจัด fitment มาให้แล้วเรียบร้อยต้องบอกว่าเอาไปขับใช้งานสบายๆเลย
ใช่ครับ ใช่ใส่ยาง60มันเหมือนกับว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานเลย
ครับผมแล้วก็มาที่ด้านข้างครับคันนี้จะเป็นกระจกหูช้างที่มันมีไฟเลี้ยวหูช้างอยู่
ทำไมต้องไปอยู่ที่หูช้างวะ
ไม่รู้เขาเรียกกันหูช้างกูทำตามเขากูไม่รู้
แล้วมันต้องอย่างนี้นะ
นี่ต้องบอกเลยว่าคันนี้เข้าเรื่องหน่อย
อ่ะยังไงวะ
มันเป็นตอนนี้กระแสต้นไม้กำลังมา หูช้างใช่ไหม
อ่ะ
นี่หูช้างด่างขาว นี่
นี่
ถ้าเปิดไฟเลี้ยวหูช้างด่างเหลือง นี่เยัดโดมีราคา
มีราคาไม่ได้ก็
4-5 แสนแล้ววะ เรียบร้อย
<laughs>
400-500
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไอ้ด่างนี่นะกรอบ
กรอบ ไอ้สัตว์ไอ้ด่างไปแล้ว
ด่างไปแล้วครับผมมาที่สเกิร์ตครับ
ครับ เรามีสเกิร์ตรอบคัน
ใช่ครับรอบคันไปเลย
นะครับ รอบคัน
รอบคันไปเลยดูด้าน
ด้าน
หลังกันครับผม
ลอลิง
อ๋อด้านหลังครับผมไป
โอ้ ครับผม
และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่เราจะต้องมารีวิวด้านหลัง ไม่อยากจะคุยหรอกว่าด้านหลังของผมอ่ะ
หลังรถ
อ๋อโอเค
แม่งจะโชว์อย่างเดียวเลยว่ะโอ
โอเคครั้บเรามาอยู่ที่ด้านหลังรถแล้วครับจะเป็นไฟ
ย ครับผมครับ
minor change
ใช่แล้วนะครับคานหลังยาวอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ คานหลังยาวใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็มาพร้อมกับแก๊ปหลังด้วย
พร้อมสเกิร์ตไปด้วยเลยครับ
พร้อมสเกิร์ตไม่พอพร้อมเซ็นเซอร์ไปด้วยเลยครับ
นั่นนะอย่าบอกนะ พร้อมการปัดน้ำฝนไปด้วยเลยครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้เรามาดูภายในกันบ้างครับว่ามันเป็นยังไงเบาะ3แถวสามารถนั่งได้7ที่นั่ง
เปิดดีกว่า ครับผม ใช่แล้วนะครับ
ภายในกว้างขวางองค์โถงนะครับ
โอ่งโถงเลยอ่ะ
องค์โถงเลย
โอ้โหกูให
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
อ่ะ
ใครหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ย Honda Freed มันพับเบาะหลังยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวผมให้เซลเอ็กพับเบาะให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง
กูเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
นี่กูปูเลยละ
ปูอย่างดี
ใช่
ส่งให้กูเฉย
ไม่ได้ปูให้ตัวเองปูให้มึงเนี่ย
ให้กูเหนื่อยด้วย
ใช่
ไป
วิธีแรกครับผมมาดู
ครับผม พับเบาะลงครับ
ครับผม
ปึ๊บ ดึงเชือกครับเอ้ยจับมาใจนี่เป็นไงนี่ครับ ถ้าตัวเดียวยังไม่พอนะครับเดี๋ยวให้เซลล์มาทำให้อีกตัวครับ
เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อน ถ้าสมมติว่าท่านมากัน 5 คนและอยากเก็บของตรงนี้เก็บได้ครับ ตรงนี้นั่งได้ครับนั่นนะเท่านั้นยังไม่พอครับเท่านั้นยังไม่พอครับเท่านั้นยังไม่พอครับถ้าเก็บของเยอะครับเบาะตรงนี้ครับเซลเอ็กครับ เอ้าโชว์หน่อยโชว์ให้ลูกเพจดูหน่อย
ทำไมคลิปนี้กูเป็นตัวโดนวะ
กูโดนมาเยอะแล้วขอบ้างเหอะครับผม
ไป ครับผม
ครับ
ดึงเชือก
ครับ
ยก
ขึ้นครับ
เกี่ยวครับ
เรียบร้อยครับ
เอาฐานลง
แค่นี้สบายกว้างขวางใช่ไหม
ครับ
เป็นไรอ่ะดูซึมๆแล้วเราวันนี้
สองที่หน้ามืดเลย
โอเคครับก็ด้านหลังก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าภายในรถตัวท็อปคันนี้
ครับผม
มีอะไรบ้างไปครับ พอยังพอยังพอยัง
ครับ
นี่มึงติดเล่นเหรอเนี่ยทำงาน
กำลัง
โอเค
เลย
โอเคครับเราอยู่ที่ด้านในรถกันแล้วครับพี่เอ็กซ์ภายในตัวท็อปคันนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่เลยครับ เอาอย่างแรกที่พิเศษเลยก็คือ multifunction นะครับ
ฟังก์ชันโอ้โหมึงเอาทุกคลิปเลยดิกาแบบหาทุกคลิปเลย
เอานิดนึง
เอานิดนึงโอเค
นิดหน่อยก็เอานะครับผมก็มาพร้อมกับ multifunction
ครับผม
อันนี้มีจอเปลี่ยนมาแล้วเป็น Pioneer พร้อมกับบลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อมือถือได้คุยโทรศัพท์ได้นะครับผม
ฟังเพลงจาก YouTube ได้
ได้
เลือกเพลงตามใจชอบ
ได้สบายบือสะดือจุน
พวกคอนโซล
ผมให้ 95% เลยนะ
คันนี้สวยมาก
สวยมาก
ต้องบอกว่าสวยจริงๆเบาะเบอร์คือแบบโหกิฟอะคันนี้คือกิฟเลย
ใช่แล้ว
และที่สำคัญนี่ครับ มีแอร์หลังที่เขาเรียกกันว่าแอร์หลัง 3 จอ
3 จอด้วย
ยังเหรอมึงจะเล่นทั้งคลิปเลย ครับผมแล้วก็เบาะรถคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจบอกว่าใหม่มากหนังนุ่มมากครับคันนี้รถคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่ครับผม
156,000 โลเท่านั้นเอง7 ปี
7 ปีน้อยถือว่าน้อยมากๆครับ
มาก
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ารถกันครับว่ารถคันนี้มีชนไหมเครื่องเป็นยังไงไปครับครับผมเราก็มาอยู่ที่ด้านหน้ารถแล้วนะครับเรามาดูว่ารถคันนี้มีชนไหมครับพี่เอ็กซ์
ไม่มีครับมีกรุงเทพ
อ๋อ คือดูแค่ป้ายทะเบียน
ใช่
โอ้ย
ก็ให้กูได้เล่นบ้าง
โอ้โห ดูหัวน็อตดูคาน
อ๋อ โอเคดูถ้าอันนั้นไม่ต้องดูอยู่แล้วครับทางเราการันตีแน่นอนนะครับนี่สังเกตง่ายๆนะครับคลาน
ครับผม ครับผม สังเกตง่ายๆจากคานเม็ดอาร์คหรือว่าพวกหัวน็อตเดิมว่ามันมีการแกะไหมคันนี้ไม่มีนะครับโอเคครับแล้วก็ตัวเครื่องของรถคันนี้นะครับก็จะเป็น
ใช่ครับเม็ดอาร์ค หัวน็อต ครับ ครับ
1.5 เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนครับเพราะใช้ไดเกลอะไรวะ
ครับ อะไรครับเนี่ย ไม่ต้องใช
ไม่ต้องใช้แล้ว
้ โอ
นะครับ
้
ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเนียนตางามละอาละอ่องอ่องอรไทยอะไรวะ
ครับ
มึงไม่เล่นกับกูเลยเหรอ
โอ้โหมึงเล่นอะไรกูก็ไม่รู้อ่ะมึงยังเล่นผิดเลย โธ่ครับผมด้วยตัวเครื่องอยู่แล้วมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมพูดมากันนะครับสำหรับรถ Honda Freed สีดำ3 จอแอร์หลัง 2014 คันนี้นะครับเสนอราคาอยู่เพียง
569,000 บาทเท่านั้นครับผม
เท่าไหร่นะ
569,000 บาทครับ
ตัวท็อปนะ
ใช่ ราคานี้เลย
สเกิร์ตรอบคันนะ
ราคานี้เลยพ่อหนุ่มเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ยายไม่อยากจะคุยหรอก
คุยตั้งแต่ยายยังไงครับ
ไม่มีอะไรจะคุยหรอกหนุ่มไปต่อเลยลูก
แล้วยายพูดทำไมยายตัวท็อปก็ยังอยู่ที่ 569 ล้อใหม่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ล้อใหม่ก็ขายทำไงให้ลูกค้าได้คุณภาพปะล่ะ นี่
นะครับผมคันนี้ก็มาอยู่ในราคา
ชี
569,000 บาทนะครับผม
69,000 บาทเท่านั้นครับ เครดิตดี
ฟรีดาวน์ไปเลยครับ แย่หรอ
ถ้าอยากซื้อรถกับผมแล้วล่ะก็
โอ้
สวัสดีครับผมเซลมาร์ครับเบอร์ 065 558 5888 แล้วโทรมานะครับยินดีให้บริการมากๆครับผม
โอ้ยกูตัวโดนแท้ๆโยนอะไรให้กูก็ไม่รู้พับเบาะก็โยนให้กูแต่แบบนี้มึงไม่โยน ไม่เป็นไรกูทำเอง
ครับผม
ครับผมแล้วผมเซลเอ็กนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0649969996 นะครับแล้วโทรมานะ ครับผม
ครับผมถ้าไม่อยากซื้อรถกับเราสองคนนะครับก็ยังมีเซลล์อีก2ท่านคอยให้บริการอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
ทางด้านนี้เลยครับ
ครับผมและที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือเซลเบส
เซลเบสครับครับผมแล้วถ้าอยากดูรูปภาพหลายๆมุมของรถทั้งโชว์รูมของเราที่มีให้เลือกมากกว่า40คัน
ครับ ครับผมหรือรูปประมาณล้านกว่ารูป
เข้ามาดู ใช่ครับที่ไม่ใช่รูปของรถเราอ่ะ <laughs> ไม่เอา ร้านรูปซ้ำพี่โอไม่เอาเดี๋ยวไปทับทางเขาไม่เอา ถ้าอยากดูรูปภาพหลายๆมุมของรถของพวกเรา
ครับผม
สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจ DCAR ทางด้านนี้เลยครับ
นี่ครับ
ครับผม
ครับติดตามพวกเราได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับฝากกด
ครับผม
Subscribe
ครับผม
กดกระดิ่ง
กระดิ่งครับ
กดตุ่มถูกใจ
ครับผม
ให้พวกเราด้วยนะครับที่ตรงนี้
ครับผม ตึ้ง
และมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ตลกขายรถ
สโลแกนก็คือเป็นตลก
ที่ขายรถ
ขายรถได้
นะครับในชิชอ
ที่ถอ
นะครับต้องนี่
ปริง ครับผมและถ้า ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปหน้าพวกเราจะไปรีวิวคันไหน ติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ